สวัสดีครับผมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ ทำให้สีสดขึ้นนะครับผม วิธีการยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกครับให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ด้านบนนะครับ คลิกที่ Image นะครับ แล้วเลือก Adjustment นะครับ และจากนั้นมองหาคำว่า Hue Saturation นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีหน้าต่าง Hue Saturation ขึ้นมานะครับผม ก่อนอื่นครับ Hue นี่คือ เฉียด เฉียดสีนะครับที่ที่เราเลือกนะที่เราอยากจะเปลี่ยนว่าอยากจะให้มันเป็นสีไหนก็ กำหนดเลยนะครับ ส่วน saturation นะครับก็คือความเข้มของสีนะครับ อ่า นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าส่วน brightness นะครับก็คือ ความมืดแล้วก็ความสว่างนะครับ อืม ถ้าจะทำให้สีสดนะครับก็เพิ่ม saturation อย่างเดียวก็ก็พอแล้วนะครับเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมหรือใครอยากจะเปลี่ยนเฉดสีนะฮะ ก็ เปลี่ยนได้นะครับผม หรือนะครับ อยากจะ เปลี่ยนสีเฉพาะนะครับเช่นนะครับอยากจะเปลี่ยนสีเขียวนะครับก็ สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ Master นะครับเปลี่ยนให้เป็น Green นะครับสีเขียวนะครับ ลองดูนะครับ อ่าก็จะเห็นผลประมาณนี้เนาะนะครับ ลองลองเล่นกันดูนะครับ อ่า ลองปรับเล่นๆดูนะครับ อืมก็ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ อ่า ก็ประมาณนี้แหละเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักภาพหนึ่งดีกว่านะครับผมภาพนี้นะครับ เหมือนเดิมครับไปที่ Image ครับ Adjustment Hue Saturation นะครับ อ่า ลองดูนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ลองไปปรับปรับกันดูนะครับ ก็มีเท่านี้แหละเนาะครับผมอ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบ คลิปการสอนทำให้สีสดไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ารอติดตามนะครับผมว่า ผมจะสอนทำอะไรอีกนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ